การ์ดเวทมนต์กับดักของ Structure Deck Marik มีอะไรบ้างไปดูคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับผมจะเอาการ์ดเวทมนต์กับดักของ Structure Deck Marik มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับโดยที่ว่าผมเคยทำเป็นของภาค Monster ไปแล้วนะครับตอนนั้นก็คือเป็น Request แล้วผมก็ไม่คิดว่าจะมี Request ต่อมาว่าเฮ้ยมีท่านผู้ชมอยากดูการ์ดเวทมนต์กับดักของมันด้วยอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมก็จะทำเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักของ Structure Deck Marik นี่แหละนะครับซึ่งต้องอิงข้อมูลเดิมนะครับก็คือว่ามันอยู่ใน Structure Deck ซึ่งมีการวางขายแล้วก็เป็นการ์ดที่คาดว่ามาริกเขาได้มีการใช้ในภาพรวม ซึ่งตอนที่ผมทำ Monster ไปต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะครับมีมาเสริมให้ว่าเออมันมีบางใบที่ไม่ได้มาในอนิเมะนะแต่ว่ามีการใช้ในมังงะด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการเสริมข้อมูลที่ดีมากบางทีผมลืมเนื้อหาในของมังงะไปบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณที่มาเสริมให้กันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปนี้ก็อาจจะมีแบบว่าหลุดๆไปของมังงะที่ผมอาจจะไม่ได้อ่านมานานแล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาเสริมข้อมูลกันได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวในส่วนของข้อมูลที่เป็นอนิเมะอันนี้อนิเมะผมจะแม่นกว่านะครับก็คือดูหลายรอบนะครับเพราะว่ามาริกก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่ผมชอบผมก็ชอบดูแบบว่าสไตล์การต่อสู้ของเขาสู้กับคนนู้นสู้กับคนนี้อะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับซึ่งการ์ดเวทมนต์กับดักใน Structure Deck ของมาริกเนี่ยมีถึง ยี่สิบแปด ใบด้วยกันนะครับซึ่งแบ่งเป็นเวทมนต์สิบสี่ แล้วก็กับดัก สิบสี่ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าซึ่งก็อ้างอิงจากข้อมูลเดิมนะครับผมหาจากเว็บ Database ยูกิโอ นะอ่าซึ่งมอนสเตอร์เนี่ยมี ยี่สิบเจ็ด แล้วก็เวทมนต์กับดักมี ยี่สิบแปด รวมกันเป็นตั้ง ห้าสิบห้า ใบเนี่ยแน่นอนว่ามันก็คงไม่ได้ใส่หมดเนาะถ้าเกิดว่าซื้อการ์ดพวกนี้มันก็ต้องมาลุ้นเอาว่าเราจะเปิดได้การ์ดอะไรนะครับผมอารมณ์ประมาณเปิด photo set ของพวก บี เอ็น เค สี่สิบแปด อะไรประมาณนั้นเลยนะเดี๋ยวเราก็มาดูกันดีกว่านะว่าการ์ดของมาริกที่เป็นเวทมนต์กับดักที่อยู่ใน Structure Deck จะมีอะไรบ้างผมขอไล่ตามลำดับการ์ดไปเลยนะอาจจะไม่ได้แบ่งเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันเวทมนต์ต่อเนื่องอะไรขนาดนั้นครับผมการ์ดมัน list มายังไงเดี๋ยวผมก็ไล่ไปตามลำดับนั้นเลยนะมาดูใบแรกกันก่อนเลยครับผมใบแรกนี้เป็นห้องทรมานแห่งฝันร้ายครับห้องทรมานแห่งฝันร้ายเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ง่ายมากครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ใช่ไหมแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดยกเว้นจากของการ์ดใบนี้นะอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นสามร้อยครับเอออันนี้เขาเขียนรัดกุมดีนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าได้รับความเสียหายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดไอ้การ์ดใบนี้ก็นับเป็นเอฟเฟกต์เดี๋ยวเอฟเฟกต์มันจะวน loop ไปแล้วอีกฝ่ายหนึ่งจะ life point หมดก็ถือว่าเป็นห้องทรมานแห่งฝันร้ายสมชื่อนะ life point ลดจากเอฟเฟกต์ของการ์ดปุ๊บการ์ดใบนี้ก็จัดให้ต่อเลยสามร้อยนั่นเองครับ การ์ดใบต่อไปกรงเหล็กแห่งฝันร้ายครับผมอ่าอันนี้ก็ฝันร้ายมาอีกแล้วครับการ์ดใบนี้มาริกใช้ในอนิเมะด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้ตอนสู้ในฐานะที่เป็นมาริกนะใช้ตอนสู้กับยูกิเนาะที่แบบว่าใช้มังกรฟ้าโอซิริสตอนนั้นนะครับคือการ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็เมื่อเราเปิดใช้งานแล้วการ์ดใบนี้จะวางอยู่บน field เป็นระยะเวลาสอง turn นับจากที่มันใช้งานนะครับในช่วง end phase หลังผ่านไปสอง turn แล้วการ์ดใบนี้ก็จะถูกทำลายไป ซึ่งถ้าตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์บน field จะไม่สามารถโจมตีได้ครับผมทั้งของเราแล้วก็ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นแหละนะครับมันจะแอบต่างกับของดาบผนึกแห่งแสงนิดนึงดาบผนึกแห่งแสงนี่คือผนึกอีกฝ่ายหนึ่งสาม turn นะแต่ว่าการ์ดใบนี้ผนึกทั้งสองฝ่ายสอง turn นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปบังคับสลับที่ครับบังคับสลับที่เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะเมื่อเราใช้งานแล้วปุ๊บเนี่ยให้เราเลือกมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวแล้วก็เลือกมอนสเตอร์บน field ของเราหนึ่งตัวเอามอนสเตอร์สองตัวนั้นสลับการควบคุมครับและใน turn ที่มีการสลับการควบคุมนี้มอนสเตอร์ที่มีการสลับควบคุมจะไม่สามารถเปลี่ยนสภาพรุกรับได้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปไซโคลนนะครับผมการ์ดไซโคลนก็เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักบน field หนึ่งใบแล้วก็ทำลายทิ้งนะครับผมอย่าลืมนะว่าการ์ดใบนี้ไม่สามารถยับยั้งเอฟเฟกต์ของการ์ดตอนที่มันเปิดใช้งานได้นะครับต้องทำลายการ์ดที่คว่ำอยู่อะไรก็ว่าไปนะการ์ดใบต่อไปนะครับผม Monster Reborn ครับที่จริงเนี่ยในของ Structure Deck เนี่ยมันก็จะเป็นชุบชีวิตนั่นแหละครับผมเออมันคือการ์ดเดียวกันนะเป็นการ์ดที่เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ที่อยู่ในสุสานของเราหรือของอีกฝ่ายหนึ่งตัวแล้วก็อัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปเตาเพิ่มจำนวน slime ครับ เตาเพิ่มจำนวน slime เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับผมเมื่อเราเปิดใช้งานการ์ดใบนี้นะครับในทุกๆ Standby Phase เราจะสามารถอัญเชิญ slime monster token หนึ่งตัวลงมาบน field ของเราในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษได้ครับซึ่ง slime monster token จะเป็นมอนสเตอร์ธาตุน้ำเผ่าน้ำเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันห้าร้อยนะครับอันนี้คือในอนิเมะจุดอ่อนชัดเจนมากครับคือมันถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาในสภาพตั้งโจมตี turn ต่อไปคือเป็นเหยื่อดีๆของอีกฝ่ายหนึ่งได้เลยแล้วก็การ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ใดๆได้เลยครับผมยกเว้นการอัญเชิญแบบพิเศษไอตัวโทเค็นเท่านี้เองนะคืออันนี้เอฟเฟกต์ก็ต่างจากในอนิเมะแล้วนะครับในอนิเมะเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวอื่นปุ๊บเตาเพิ่มจำนวน slime มันต้องถูกทำลายครับแต่ว่าอันนี้คือเราต้องทำลายการ์ดเตาเพิ่มจำนวน slime ด้วยตัวเองครับผมถึงจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวอื่นได้นะผมจำได้ผมเคยเอาไปใช้แม่งหัวร้อนมากคือแบบหากกูอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวอื่นไม่ได้เพราะฉะนั้นจะใช้ก็ต้องระวังจุดนี้กันด้วยนะครับการ์ดใบต่อไปสมบัติคืนชีพครับสมบัติคืนชีพเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับผมการ์ดใบนี้นะเมื่อมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษขึ้นมาจากสุสานของเราเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้หนึ่งใบครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างแหกตานิดนึงนะในอนิเมะคือแบบว่ามอนสเตอร์ตัวไหนคืนชีพปุ๊บเนี่ยจั่วการ์ดจาก deck ได้สามใบด้วยครับผมเออเอฟเฟกต์ไม่เหมือนทั้งอันแรกทั้งสองเลยนะแล้วก็การ์ดใบนี้เท่าที่ผมดูนะครับมันถูกแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่ายุคสมัยนี้คือแบบมอนสเตอร์คืนชีพจากสุสานนี่คือง่ายมากแล้วการ์ดใบนี้คือมันไม่ได้จำกัดว่า turn ละครั้งหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถูกแบนก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะการ์ดใบต่อไปเขตอาคมป้องกันเวทมนต์แบบสมบูรณ์เขตอาคมป้องกันเวทมนต์แบบสมบูรณ์เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field ของเรานะครับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่มอนสเตอร์เอฟเฟกต์ทั้งหมดจะไม่รับผลจากการ์ดเวทมนต์ใดๆเลยการ์ดใบต่อไปคำสาปแสนเจ็บแค้นครับ คำสาปแสนเจ็บแค้นเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับถ้าหากว่าเราได้รับความเสียหายจาก life point โดยเอฟเฟกต์ของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งเราสามารถเอาความเสียหายนั้นกลายเป็นความเสียหายให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ครับการ์ดใบนี้แม่งสารภาพเลยผมเคยใช้ผิดเออเห็นในอนิเมะมันใช้ถ้าเกิดว่าเป็นการโจมตีอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับผมเราโจมตีใส่มอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งมอนสเตอร์เราตายแล้วเราได้รับความเสียหาย หนึ่งพัน อย่างเงี้ยเราย้ายความเสียหายไม่ได้เด้อการ์ดใบต่อไปสะดุดครับผมสะดุดเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องทำไมชื่อการ์ดมันแบบว่าอลังการเหลือเกินนะครับการ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field มอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญมาทุกรูปแบบจะต้องกลายเป็นสภาพตั้งป้องกันครับผมการ์ดใบต่อไปพุ่งชนครับพุ่งชนเป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันครับผมซึ่งการ์ดใบนี้นะเมื่อเราใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์บน field หนึ่งตัว พลังโจมตีของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อย point ไปจนกว่าจะจบ turn ครับการ์ดใบต่อไปพีระมิดพาวเวอร์ครับผมพีระมิดพาวเวอร์เป็นการ์ดเวทมนต์ฉับพลันนะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะเมื่อเราใช้งานมันนะครับเราจะเลือกใช้งานเอฟเฟกต์ได้หนึ่งในสองอันนี้อันที่หนึ่งนะครับคือมอนสเตอร์ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราจะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อย point ไปจนกว่าจะจบ turn หรืออีกเอฟเฟกต์หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้งานการ์ดใบนี้ก็คือทำให้มอนสเตอร์ทุกตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรานะครับมีพลังป้องกันเพิ่มขึ้น ห้าร้อย point ครับการ์ดใบต่อไปแร่ศิลาเวทมนต์ครับแร่ศิลาเวทมนต์เป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับซึ่งเมื่อเราใช้งานการ์ดใบนี้ทิ้งการ์ดจากบนมือไปสองใบครับแล้วก็เลือกการ์ดเวทมนต์ที่อยู่ในสุสานของเราหนึ่งใบเพิ่มขึ้นมาบนมือได้ใบต่อไปการ์ดบนมือไร้ขีดจำกัดครับการ์ดบนมือไร้ขีดจำกัดก็เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ์ดที่มาริกใช้ตอนที่ใช้โอซิริสสู้กับยูกินะครับก็คือการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นการ์ดที่ combo กับโอซิริสได้ก็คือว่าทำให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนะครับถือการ์ดบนมือได้แบบไม่จำกัดครับผมปกติแล้วเนี่ยการ์ดบนมือมันสูงสุดได้แค่หกใบถ้าเกิดว่าในช่วงจบ turn เรามีการ์ดเจ็ดใบอย่างเงี้ยเราต้องทิ้งหนึ่งใบถ้าเรามีแปดใบก็ต้องทิ้งไปสองใบนะครับซึ่งการ์ดใบนี้ตัดปัญหาตรงนั้นไปได้มันก็เลยทำให้โอซิริสจะมีพลังโจมตีที่ค่อนข้างสูงได้นะครับเพราะว่ายูกิเคยบอกไว้ว่าตามเกมของ Duel Monster แล้วเนี่ยจบ turn เนี่ยผู้เล่นจะมีการ์ดสูงสุดได้แค่หกใบเพราะฉะนั้นเนี่ยโอซิริสก็จะมีพลังโจมตีได้แค่ หกพัน เท่านั้นอะไรเงี้ยเจอการ์ดใบนี้ของมาริกเข้าไปยูกิเงียบเลยนะครับผมการ์ดใบต่อไปเชือกแห่งชีวิตครับเชือกแห่งชีวิตเป็นการ์ดกับดักนะครับผมอ่าเริ่มเข้าการ์ดกับดักกันแล้วนะครับการ์ดใบนี้มาริกก็ใช้ในอนิเมะเหมือนกันนะครับคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ของเราถูกทำลายจากการต่อสู้ให้เราทิ้งการ์ดทั้งหมดจากบนมือไปนะครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษกลับขึ้นมาบน field โดยที่มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น แปดร้อย point ครับการ์ดใบต่อไปคำสาปราชวงศ์ครับผมคำสาปราชวงศ์เป็นการ์ดกับดักเคาน์เตอร์นะครับซึ่งการ์ดใบนี้นะถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการใช้งานการ์ดเวทมนต์กับดักที่เล็งเป้าไปยังการ์ดเวทมนต์กับดักหนึ่งใบบน field ของเราแล้วจะทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งปุ๊บเนี่ยทำให้เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งได้ครับยกตัวอย่างง่ายๆถ้าอีกฝ่ายหนึ่งใช้ไซโคลนมาเราก็ใช้การ์ดใบนี้โต้กลับไปนั่นเองครับการ์ดใบต่อไปพ่อค้าโลงไม้ครับ พ่อค้าโลงไม้เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมการ์ดใบนี้นะครับตราบใดที่มันหงายหน้าอยู่บน field แล้วก็ทุกครั้งที่มีมอนสเตอร์ถูกส่งไปสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหาย สามร้อย point นะครับผมอันนี้ผมขอขยายความให้นะครับคือไม่ใช่ว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งถูกทำลายปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหาย สามร้อย อย่างเดียวนะถ้าหากว่าเรามีวิธีการที่จะเอาการ์ดมอนสเตอร์ของเราไปวางไว้ในสุสานของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างเงี้ยอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้รับความเสียหาย สามร้อย point เช่นกันครับการ์ดใบต่อไปอุปกรณ์ดีดตัวครับอุปกรณ์ดีดตัวเป็นการ์ดกับดักธรรมดาที่เมื่อเปิดใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์บน field หนึ่งตัวแล้วก็เอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของครับ การ์ดใบต่อไปพิธีกรรมอัญเชิญวิญญาณพิธีกรรมอัญเชิญวิญญาณเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานแล้วอัญเชิญมอนสเตอร์ที่ติดชื่อผู้พิทักษ์สุสานหนึ่งตัวจากในสุสานของเราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ซึ่งเป็นการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษจากสุสานใช่ไหมการ์ดใบนี้จะมีคุณลักษณะพิเศษคือมันจะไม่รับผลของเนโควาเล่ครับผมเนโควาเล่คือแบบว่าทำให้สุสานเป็นหมันใช่ไหมทำอะไรไม่ได้แต่ว่าการ์ดใบนี้สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษขึ้นมาได้นั่นเองครับการ์ดใบต่อไปกงล้อทรมานครับกงล้อทรมานเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมซึ่งการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานแล้วเลือกมอนสเตอร์หนึ่งตัวบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็มอนสเตอร์ที่เราเลือกนั้นจะไม่สามารถโจมตีจะไม่สามารถเปลี่ยนสภาพรุกรับได้ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field ถ้าหากว่ามอนสเตอร์ที่ผูกอยู่กับการ์ดใบนี้ถูกทำลายไปนะครับก็ให้ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งไปด้วยแล้วก็ตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน field นะครับใน standby phase ของเราอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหาย ห้าร้อย point ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับความเสียหาย ห้าร้อย point ได้ก็ต่อเมื่อมีมอนสเตอร์ที่ผูกกับมันอยู่บน field นะครับการ์ดใบต่อไปภัยพิบัติเทพปีศาจภัยพิบัติเทพปีศาจเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดใบนี้นะเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีให้เราทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักทุกใบบนสนามครับการ์ดใบต่อไป barrier ศักดิ์สิทธิ์ Mirror Force barrier ศักดิ์สิทธิ์ Mirror Force ก็เป็นการ์ดที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะครับเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีเข้ามาให้เราทำลายมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทุกตัวครับการ์ดใบต่อไปหลุมทรายไร้ก้นบึ้งหลุมทรายไร้ก้นบึ้งเป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องครับผมการ์ดใบนี้นะครับในช่วง end phase ของอีกฝ่ายหนึ่งมอนสเตอร์ที่มีพลังโจมตีสูงสุดบน field ณเวลานั้นจะต้องถูกทำลายไปครับและในช่วง standby phase ของเรานะครับถ้าหากว่าบนมือของเรามีการ์ดสี่ใบหรือต่ำกว่าก็ให้ทำลายการ์ดใบนี้ทิ้งครับผมการ์ดใบต่อไปศัตรูสุดแกร่งประจันหน้าศัตรูสุดแกร่งประจันหน้าเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับซึ่งการ์ดใบนี้ใช้ตอนที่อีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีเข้ามาครับเลือกมอนสเตอร์บน field ของเราหนึ่งตัวมอนสเตอร์ตัวนั้นที่เราเลือกจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ไปใน turn ที่การ์ดใบนี้ใช้งานและมอนสเตอร์ที่ตั้งโจมตีอยู่บน field ทุกตัวจะต้องโจมตีมาใส่มอนสเตอร์ของเราที่เราเลือกนั้นครับเอฟเฟกต์นี้น่าจะอารมณ์ไปใช้กับพวกยูเบลได้นะเออแบบว่าบังคับให้อีกฝ่ายหนึ่งโจมตีเข้ามาแล้วก็ได้รับความเสียหายนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะการ์ดใบต่อไป Defense Slam ครับ Defense Slime เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะครับการ์ดใบนี้ก็คิดว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับผมมาริกก็ใช้นะซึ่งการ์ดใบนี้เอฟเฟกของมันคือถ้ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการโจมตีนะครับแล้วบน field ของเรามี Revival Slime นั้นเราสามารถโยกการโจมตีไปที่ Revival Slime ของเราได้ครับผมซึ่งการ์ดใบนี้ผมเคยเข้าใจว่ามันใช้ได้กับการ์ดมอนสเตอร์ที่ติดชื่อ Slime ทั้งหมดเว้ยแต่ว่าความเป็นจริงแล้วใช้ได้แค่เฉพาะ Revival Slime นะครับการ์ดใบต่อไประเบิดทำลายล้างเกรมอครับผมระเบิดทำลายล้างเกรมอเป็นการ์ดกับดักธรรมดาครับเมื่อมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งมีการประกาศโจมตีให้เราทำลายมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดบน field ครับการ์ดใบต่อไปความโลภแบบไม่ระแวดระวังความโลภแบบไม่ระแวดระวังเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วให้เราจั่วการ์ดจาก deck สองใบอุ๊ยดีจังเลยแต่ว่าเมื่อเราจั่วการ์ดสองใบเสร็จแล้วนะครับให้เราข้าม draw phase ของเราไปสองครั้งนะครับผมเหมือนอารมณ์ประมาณกู้หนี้ยืมสินนะครับผมเราเอาการ์ดสองใบมาก่อนแล้วก็เราต้องข้าม draw phase ไปอีกสองครั้งนะการ์ดใบต่อไปหลุมกับดักบึงกรดครับผมหลุมกับดักบึงกรดเป็นการ์ดกับดักธรรมดานะครับการ์ดใบนี้เมื่อเราใช้งานมันเสร็จแล้วเลือกมอนสเตอร์ที่คว่ำหน้าตั้งป้องกันอยู่บน field หนึ่งตัวเอามอนสเตอร์ตัวนั้นหงายหน้าตั้งป้องกันออกมาครับผมแล้วก็ถ้ามันเป็นมอนสเตอร์ที่มีพลังป้องกัน สองพัน หรือต่ำกว่าก็ให้ทำลายทิ้งไปนะครับแต่ว่าถ้ามีพลังป้องกันเกินกว่า สองพัน เนี่ยก็ให้เอากลับไปคว่ำหน้าเหมือนเดิมครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักของ Structure Deck Marik นะครับอ่าซึ่งการ์ดหลายใบก็คุ้นเคยกันแต่ว่า Marik อาจจะไม่ได้ใช้ในอนิเมะให้เราเห็นขนาดนั้นน่าจะมีการ์ดบางใบที่เอ้ยไม่ได้เห็นในอนิเมะแต่ว่ามีไปใช้ในมังงะอะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมถ้าท่านผู้ชมทราบข้อมูลตรงนี้ก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำตาม request แล้วเอ้ยทำอย่างนี้ก็สนุกดีเหมือนกันนะเจาะการ์ดที่เป็นแบบ Structure Deck ของตัวละครใดตัวละครหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยผมจำได้ว่ามีท่านผู้ชมขอให้ทำของบาคุระด้วยนะครับซึ่งของบาคุระมันไม่มี Structure Deck อะเดนะครับผมเดี๋ยวผมลองหาวิธีดูนะครับท่านผู้ชมน่าจะอยากดูพวกเดียบาวใช่ไหมเออผมเคยทำของเนโคเฟียแล้วก็ไอ้ Destiny Board ไปแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะมีหนทางในการทำแบบคลิปที่เป็นการ์ดของบาคุระหนทางอื่นได้บ้างไหมนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมมีประเด็นเพิ่มเติมตรงไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ